พระธรรม พระพร้อมด้วยคณะสงฆ์โดยมีพระครูศรีปิยะ วนาลมเต
พี่รม
ที่ลมโมข่อยอ่านบ่ถึงถูกเด้อหมอเลย ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย เพื่อความสะดวกสบายก็เอามือลง หาเว้าโดนอันนั้นค่อยเอาไหม ก็มื้อนี้เป็นมื้อปิด พิเศษเพิ่นว่าเป็นไรโยมกลับบ้านให้แหน่พะนะ
ยอมบ่ยอมกลับ
โยมบ่ยอมกลับก็เลยอันนี้ถือว่า ผู้ใจบุญทั้งหลายใส่สุดขาวไปไง ผู้ลางคนก็บ่ขาวแต่ผ้าได้ขาวกันหัวพุ่น ก็เป็นธรรมดาของคนเฮาเนาะอายุแต่กี้เห็นแต่หลวงพ่อยิ้มไปบอกว่าหลวงพ่อยิ้มฟังแต่ก่อนผมนอนตื่นขึ้นผมนอนก็หลับหลวงพ่อสนุกท่านกับเฒ่าสนุกท่านเขียวนะ
ประสบการณ์สูง
เมื่อวันที่ว่างหันวันที่10ว่างหันครบ70 ปีแล้วบ่เนี่ยสนุกแต่ว่าก็ อยู่ดีแต่ว่าบ่มีแห้งปานใดซุมื้อ อยู่ดีแน่แต่ว่าบ่มีแห้ง ก็มาพ้อกับผู้ใจบุญเนาะ เพิ่นว่าถึงสิท่วมและแล้งขาดแกง น้ำแกงบ่เคยสูญถึงเวลาทำบุญพวกเฮาบ่เคยขาดในการทำบุญ อันนี้ถือว่าเฮาได้มาร่วมกันทำบุญปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งเพิ่นว่าคนมีบุญนี่ปลูกข้าวก็งามปลูกบักขามก็หน่วยโตปลูกแตงโมก็ สุกแดง คือเปิดฝากระทิ้งแดงแท่งเลขก็ถือมื้อนี้ลองไปเปิดเบิ่งเด้อหามันถือ ฉะนั้นเวลาเฮามาจังซี่เนาะแต่ก่อนอาตมาก็เคยไป มาเฮ็ดมาเว้าแต่หลวงพ่อยิ้มยังอยู่มันสิ40 ปีแล้วติแม่ แล้วมันจัดอยู่หั่น ก็มานี่เทื่อนึง ก็ในการ ทำบุญแบบนี้ล่ะเพิ่นว่ามื้อนี้ควรสิไปบ้านเฮาก็ได้บุญไปสู่คนเนาะ จังไดก็ฝาก เฮ็ดอยู่นี่แล้วก็ไปเฮ็ดอยู่บ้านนำเด้อบุญหาอย่างฝากไว้ หนึ่ง คือ บุญประจำวัน บุญประจำเดือน บุญประจำปี แล้วก็บุญวันอาทิตย์บุญประจำวันบุญประจำวันอาทิตย์บุญประจำเดือนบุญประจำปีและบุญกรณีพิเศษ เฮ็ดเด้อแม่ใหญ่ไปบ้านไปเฮ็ดบุญประจำวันก็คือใส่บาตรแต่เช้า ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นก็ใส่บาตร เพิ่นว่าคันคนบุญนี่มีเท่าใดก็บ่ได้งึดเด้ คนทำคนรวยนี่ เฮ็ด ผู้มีบุญนี่ เฮ็ดบุญ บ่ย่านจน แต่ผู้คนใจบ่บุญนี่ย่านจนก็บ่ได้เฮ็ดบุญก็เป็นแบบนั้นเวลาไปบิณฑบาต ก็บอกเพิ่นก็บอกให้โยมฟังหลายเที่ยแล้วล่ะคันบอกพระเพิ่นไปบิณฑบาต ก็อย่า ไป ให้บอกเพิ่นม้วนหยุดก่อน อย่าไปอันเว้าคืองัวคือควายเด้อล่ะเห็นพระไปบัดยอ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 มันสิว่าเด้พระบ่ฮู้ย่างเสยเด้ ผู้ลางคนได้ยินแต่อัน ตะกี้เนาะสังไม่เรียนแล้วว่า <laughs> พระไปบิณฑบาตรถตู้รถอัน ทัวร์มานะโพใหม่ๆหั่นน่ะพระไปบิณฑบาตเพิ่นลึงเกี่ยวกับจอดจอดจอดหั่นน่ะเห็นพระไปก็บอกจอดจอดจอด อันนี้ล่ะพระไอ้เพิ่นใส่คำว่านิมนต์ใส่บาตรจังซี่เฮากะโน้มโตไป บ่แม่นเฮาย่างหาเฮากะย่างลางเที่ยลางหม่องพระเพิ่นก็ไป เพิ่นก็ย่างไปเฮาใส่ลางหม่องเฮาก็ใส่บาตร เฮาก็ย่างใส่ อันนี้ก็เกี่ยวกับการที่เฮาเฮ็ดบุญประจำวัน เฮ็ดบุญประจำอาทิตย์บัดนี้ อาทิตย์หนึ่งก็มีวันศีลเทื่อหนึ่งเฮาก็มาวัดนี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่อยากให้มาแต่วันพระเด้อพระกิน3มื้อโอ้สองคาบได้ไหมไง ว่ากินตั้งแต่นั่นว่ากินเฉพาะว่าฉันเฉพาะเพิ่นเอิ้นฉันคันอาบน้ำนี่เอิ้นสง สงน้ำ คันห่มผ้านี่เพิ่นเอิ้นคล้องผ้า คันป่วยนี่เพิ่นเอิ้นอาพาธ คันนอนบ่หลับนี่เพิ่นเอิ้นจำวัดบ่ได้ คันไปหาหมอเป็นหยังล่ะหลวงพ่อโอ้ยอาตมาจำวัดบ่ได้หลวงพ่อลองคิดไหมดูบ่นะว่าหลวงพ่ออยู่วัดไหนเท่าไหร่ อันนี้พระคำเว้าแต่ละอันบ่คือกัน ซุมื้อนี่ฮอดมื้อวันศีลวันพระคนเฮาก็มาบ้านเฮานี่ส่วนมากสิไปมื้อวันศีล จังอยู่บ้านนี่ถ้าบ่แม่นวันศีลนี่มื้อหนึงสิไปประมาณจัก20คน17ฮอด31แม่ใหญ่ข่อยนับซุมื้อ
หลายเด้อค่ะเจ้าค่ะ
หลายอยู่ก็ไปแบบนั้น
บ่แม่นน้อย
ผู้มือพระก็ เพิ่นว่าเนาะ อ่อนซ้อน วัดสิห้าง อ่อนซ้อนวัดสิเป็นแม่ฮ้างบ่มีพระมานอนพะนะ เพิ่นว่าบ่มีพระมานอน วัดเนี่ย ก็เฮ็ดจังได๋ซุมื้อนี่เบิ่งเนาะแม่ใหญ่ บ้านหัวขัวมีจักองค์3องค์4องค์เขาก็บวชใหม่ บ้านในตำบลเฮานี่ตำบลศรีสว่างนี่มีอยู่2วัดมี2องค์มีองค์เดียว จนว่าพระเจ้าวางได้ก็มีองค์เดียวพอได้เหี่ยวใส่วัดพะนะมี2องค์ก็พอได้ปลงอาบัติมี3องค์ก็พอได้เบิ่งโทรทัศน์พะนะพอได้เบิ่งมวยมุมแดงมุมน้ำเงินผู้นึงเป็นกรรมการนั่นน่ะเพิ่นว่า ฉะนั้นก็ซุมื้อนี่เป็นจังซั่นอีหลีคันบวชปั๊บมื้อนี้อยู่วัดนั่นก็สิบวชองค์หนึ่ง บวชอ้ายหนึ่ง มันบวชมันบ่ห่วงสิบวชว่าสิอยู่จักมื้อเด้ ห่วงแต่เคียงแห่พุ่นน่ะ โอ้ยจ้างมาตั้งแต่พุ่นน่ะบ่ระบือแม่ใหญ่ เท่าไหร่ล่ะล่ะ 20,000 กว่าครับอย่าพอ 30,000 ก็กูได้ซ้ำมันเคียงแห่ใครแน่เนาะสนุก มันเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นประเพณี คันมาวันศีลจังซี่ก็พยายาม เว้ากับพระถามกับพระก็คือข่อยว่านั่นล่ะนิมนต์คันเฮาคันพระบ้านอื่นมาฮู้จะถามเพิ่นแหน่นิมนต์มาแต่ไสน้อ จังซั่นจังซี่ ข่อยไปตะกี้มาใหม่ๆไปอยู่บ้านนาแพงเอาไปบ้านนาแพงเนาะอยู่แม่ออกถาม จังได๋ถามผิดน้อยเดียวว่าหลวงพ่อที่คิดให้ว่าซั่น ว่าถามพระบ่เป็นหั่นนะเพิ่นอยู่บ้านไหนก็ถามเพิ่นในเปียงหั่นนะว่าแม่ออกว่าถามพระ ฉะนั้นเวลาเฮามาจังซี่ก็ฮู้จักถามคือให้ว่าน่ะนิมนต์มาจากบ้านไหนเนาะอันนั้นอันนี้ ซุมื้อนี่เนาะ วางซี่หามือบางหันเนาะ บ้านหนองหว่าก็มาบิณฑบาต บ้าน นาโพก็ไปบินบ้านคู่ก็ไปบินบ้านโศกบกก็ไปบินเด้บินบาตนั่นน่ะ ทุกมื้อสุกมื้อ แม่ออกก็จมข่อยก็ว่าจมก็สร้างเถาะจมให้คือเก่าล่ะสนอก เป็นไดล่ะแม่ออกขณะพระถาม ปีนี้เขาหน้าปาน้ำเป็นจังไดโอ้ยขันหนูบ่กัดวัดบ่กวนโรงเรียนบ่เก่าก็สิใครยุ่นหลาพระบาดเนี่ย <laughs> ดูคักแม่ไงซุมื้อน่ะ ก็ฉะนั้นเฮาก็พยายาม เบิ่งกันไป พระก็มีแต่พระบ้านเฮาดอกบ้านเฮาลูกหลานเฮาปีนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือวัดป่าเพิ่นสิได้พระครูแม่ไง พระครูแหล่ พระครูแหล่พระครูเขียว ไปเทศน์แล้วกันว่านั่นว่ามีแต่แหล่กับเขียวแต่แล้วอยู่เส้นสมาธิ
คู่แดงก็มีเลยเจ้า
เพิ่นว่า โยมก็มักแต่เด้คันมักจังไดว่าติคันดินดำนี่มักมัก ดินดำคือดินดีพะนะพระดีคือพระดำพะบาดไป อันนี้ก็มันเป็นธรรมดาของคนเฮาเนาะคันบุญประจำ อาทิตย์ บุญประจำเดือน บุญประจำเดือนนี่เพิ่นว่าสิฝันเป็นฮีตประเพณีของบ้านเฮาคือ เดือนอ้าย บุญคูณล้าน เดือน3บุญเขากี้เดือน4บุญพระเวทผู้ละฮอด เดือน5บุญสงกรานต์เดือน6บุญไอ วิสาขะ เดือน6วิสาขะเดือน7กับบุญสัมหะเดือน8บุญ ออกเข้าพรรษา บุญเดือน9เข้าประดับดินเดือน10เดือนบุญเข้าสากเดือน11ก็ บุญออกพรรษาเดือน12ก็คือบุญกฐิน โซมือนี่มันเป็นประเพณีเขาเพื่อเจ้าถือมา กัน เดือนหนึ่งก็ไปหม่องหนึ่งไปมือหนึ่งก็อันนี้ก็สำหรับผู้ยาก เนี่ยพระไปบิณฑบาตจังซี่ก็โอ้ยไปก็ทอหลวงพ่อเขาว่าท่านสุขพะว่า โอ้ยมันลืมอันหุงเขาอีกละพะว่า หลวงพ่อบาทหลวงพ่อไปบินหลวงพ่อก็ว่าก่อนเลยเสร็จแล้วเพิ่นว่าสิอ้าปาก ข้าวสารเก่าอยู่ดอกอันโยมพะนะ ก็เป็นจังซั่นอีหลีแต่ว่าอย่าเว้าหลงเด้อล่ะ คันพระมาเราพากัน หอไอหมากับบึ้มบั้มบึ้มบั้มเนาะเพิ่นว่าสิด่าหมาพุ่นดอกแต่ว่ามันถือพระ เพิ่นว่าจังได๋ว่าสิเซพระกูสิใส่บาตรหมาหั่นนะ วัดใส่บาตรแล้วเราก็โทษกูว่าผิดดอกนะเอิ้นน้ำก้นเด้โทษเด้อหมาสิด่าพระดอกหั่นนะถือคือเก่า ฉะนั้นก็เฮาคำเว้านี่ล่ะสำคัญเพิ่นว่าอยู่คนเดียวเนี่ยให้ระวังความคิด ถ้าอยู่กับมิตรให้ระวังวาจาอันนี้ยืมคำเว้าหลวงพ่อยิ้มมาเว้าดอก หลวงพ่อยิ้มระวังซั่น เราสอนนาคสอนหยังแล้วเอาคำนี้ล่ะ ที่ข่อยก็ติดปากติดหูอันนี้บ่ได้ท่องเลยนะ มันได้โดยแท้เลยเพราะว่าอยู่โดน อยู่นำกันโดนอยู่คนเดียวนี่ ให้ระวังความคิดคันอยู่กับมิตรให้ระวังวาจา12 เดือนแล้วอันนี้บุญประจำปีบัดนี้อย่างบ้านเฮาอันนี้เพิ่นเอิ้นประจำปีเด้อนะการอยู่ปริวาสกรรมเนี่ย โดนๆค่อยพ้ออันปีนึงไปหม่องนึงปีนึงไปหม่องนึง ได้ยินหลวงพ่อเคนเพิ่นเว้าเดี๋ยวสิไปไอ้ร่วมญาติมองหันมองนี้ญาติธรรมเพิ่นเนาะ ขอปลาแดกในหัวนี่บ่ไปเอาว่ะพาใหญ่แท้ <laughs> มีอยู่บ่ไปเอาเด้อหลวงพ่อสนอก เราก็บ่เอาเราพาใหญ่เดี๋ยวนี้ ลูกพี่มาสนอกที่ไหนบุ ฉะนั้นก็ บุญ ประจำปีนี่ก็คือจังบ้านเฮ็ดจังซี่เพิ่นเฮ็ดบุญเดือน3จังซี่ล่ะพระธาตุพนม หลวงพ่อโสธรหรือว่าวัดสำคัญสำคัญนี่เพิ่นเอิ้นบุญประจำปีบ้านเฮาอันนี้ก็บุญประจำปีคือกันเพราะว่าเฮาเฮ็ดทุกปี ต่อมาก็ คือบุญกรณีพิเศษอันนี้คือบุญ เกี่ยวกับบุญการตายการ เฮ็ดบุญผีบุญบวชบุญหยังนี่กรณีพิเศษแล้วก็อีกอันหนึ่งคนเฮานี่เพิ่นว่า มีแต่บุญเท่านั้นล่ะสิติดตามโตไปตลอด เงินทองนี่ไปส่งได้ แค่ไอ้ โรงพยาบาลลูกหลานก็ไปส่งได้แค่เชิงตะกอนเวลาเผาแท้ๆนี่บ่มีผู้ใดสิตนสิเต้นนำเฮาไปหรอก เพิ่นว่าอีหยังก็ เอาอาหารไปให้ตอนป่วย ช่วยตอนตาย ช่วยตอนตายให้ร้ายยังมีชีวิตแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ สรรเสริญ ในเวลา4 โมงเย็น แม่ใหญ่สิเคยหูอยู่ดอกเนาะ เอาอาหารไปให้ตอนป่วย ยามกินบ่ได้พุ่น แม่จะมักอันนี้ที่เอาไปให้ บัดยามเรามีชีวิตอยู่เป็นได สู้สิไปไสละละพะนะสิไปตลาดซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินแน่เด้อพะนะฮ้อนๆคือสิแซ่บแท้พะนะเฒ่าสิตายมาอยากคือเด็กน้อยแท้พะนะ ว่าอีกซั่นเด้ หาลังเทื่อสิไปไสล่ะ ข้อยสิไปตลาดพุ่นทางไกลๆพุ่นแบบว่า อันซื้ออันทุเรียนภูเขาไฟมากินได้เด้อล่ะพะนะคือสิแซ่บเห็นเขาเจ้ากินพะนะ เทศกินคือพระแต่เจ้าแม่พะนะ พระก็บ่ได้เทศกินดอก ให้อันไหนก็เอาอันนั้นล่ะ อันนั้นนี่คือเพิ่นว่าขั้นตอนป่วยนี่ เอาเฮ็ดอีหยังก็บ่นั่นก็บ่ดีก็บ่อยากได้ เอาหยังไปให้กินก็บ่นั่นเอาอาหารไปให้ตอนป่วยคันยังมีชีวิตอยู่นี่เอาไปให้นี่ล่ะคันยามตายแล้วจังเสียบัดเนี่ยไม่ไง จะกินนะตับหมูกูจะให้แม่กูพะนะ จังแล้วกินได้นี่เนาะคัน เราลูกมากินพระก็บ่อยู่คือกันล่ะไปก่อนหมู่เอ้ย เพราะโลงเพราะหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นแบบใดเอิ้นพระบูชาคุณแม่ไง บูชาคุณพ่อแม่เพิ่นมาพระอยู่บ้านอันนี้ เพิ่นมาพระอยู่บ้านเอาอาหารมาให้ตอนป่วยเอาช่วยมาช่วยตอนตายถ้าตายเนี่ยไปซอยกันตะกี้เราไปหันมานี่โอ้คือเห็นหน้าเราก็ไปซอยกัน ผู้ลางคนก็ คือพระเพิ่นว่าล่ะโภชเนมัจจันยุตุงใส่ถุงพลาสติกพร้อมว่าซั่นเด้ว่า ซุมื้อเป็นแบบนั้นเด้ไง บ่ว่าแต่บ้านใด ไปจัดการจัดงานนั่นน่ะคันทอดปลาแดกห่อให้แน่พะนะ โอ้ยจักสิเอาไปหยังเนาะหาลังเที่ยวก็ได้เอาไปกินบ้านพะนะคือแซ่บแท้พะนะ อันนี้ก็เฮาก็เป็นแบบนั้นสำหรับคนเฮาเนาะ มันก็เป็นช่วยตอนตายใส่ซองใส่หยังคือฮอดคุณงามความดีแต่งานเฮาเราก็มาดัวเราตายเฮาก็ไปเพียงอันนี้ก็คือกัน ช่วยตอนตายมักให้ร้าย เวลาเป็น ถ้ายามเป็นเราว่าจะหันหลังให้อีหาจังนั้นว่าสั่นนี้อย่างอาทิตย์ยิงศพกับมาทำความบ่ดี บัดนี้บัดยามสิเผาบัดเนี่ย4 โมงมาเนี่ยโอ้ยดีจังสั่นจังซี่เป็นอยู่ในศีลกินในธรรม แบบนั้นแบบนี้บัดยามเป็นโยมก็เมาหัวล้าน้ำอยู่ผู้ลางคนยันว่าลามึงไปเบิ่งไหนอยู่ในโรงน่ะแม่นพอมึงบ่มาดีแท้พะนะ ฉะนั้นเฮาอยู่นำกันเพิ่นว่าวิสาสาปรมายติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง เฮามานี่เฮาต่างคนก็เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นญาติกันญาติธรรมคือหลวงพ่อเขียนว่าน่ะ ญาติธรรมฉะนั้นเวลาเฮากลับไปแล้ว ให้คือฮอดผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่โอ้คือฮอดบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นมาหันมานี่เฮาก็ซอยกัน ฉะนั้น ก็ในท้ายที่สุดหยุดลงนี่ก็ขออวยพรให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขคนเดินทางโดยตลอดปลอดภัยปีหน้าก็พ้อกันคือเก่าเด้อ อย่าฟ้าวตายหันใจไว้ คันพระให้พรก็จะเอาเบิดทุกอย่างเด้อล่ะ อย่าเอาเบิดทุกอย่างเด้อคันเจ้าท่านสิบท่านหาให้ได้เป็นเทวาอยู่สันฟ้าย้อนๆคือเขาเจ้าว่าตกตายได้ยายสูงโพดย้อนๆนั่นน่ะ คันเฮ็ดนาจังซี่ เจ้าเฮ็ดนาให้ขานให้หมานเข่าเพิ่นว่า ให้เจ้าได้เล่าเจ้าได้สูงทอลำตาลป้ามันจะขึ้นตักยากเนาะจะไปสาธุเอาเด้อ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีพลานามัยที่แข็งแรงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดถ้าบ่เหลียววิสัยก็ขอให้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเด้อดังรับประทานวิสัชนามาก็สมควรจะเวลาด้วยประการฉะนี้
สาธุ